Transformer Robot in the sky Transformer ว้า มาถึงมือ thetonhero แล้ว โคตรสวยโคตรฟินบอกเลยครับว่าใครไม่ได้ชมคลิปนี้ถือว่าเอาครับผม เพราะอะไรรู้ไหม ทุกคนต้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับพี่ต้น วันนี้คลิปจาก Yolopark Company Chapter วัน กับงาน Decepticon Transformer จี วัน Megatron เย้ ใครอยากรับชม อย่ารอครับ อย่ารอช้าเดี๋ยวเอานะ ไปรับชมกันได้ที่ช่อง thetonhero กันเลย Transformer ตื้อดื้อตื้อ เมื่อกี้เราดู intro กันไปแล้วตัวกล่องนะครับผมต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนเลยครับว่า Yolopark ทำเซตนี้ออกมานะ พี่ต้นพูดด้วยคำเดียวเลยว่าสวยจริงๆ และที่สำคัญสโลแกนเขาเจ๋งมาก เขียนว่า more than meet the eye หมายถึงว่ามันจะมีมากกว่าสิ่งที่ตาคุณเห็น ซึ่งพี่ต้นเองอ่ะเคยติดตาม Yolopark มานานมาก แล้วก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ในส่วนของ Optimus Primal วันนี้จะมารีวิวแบบที่เป็นคอลเลคชันการ์ตูน จี วัน จริงๆนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้เราดูรูปลักษณ์กล่องก่อนนะครับ เห็นไหมกล่องนะครับจะเขียนตรงนี้ว่า Megatron นะครับ Decepticon แล้วก็ตรงนี้เป็นโยโกโลโลโก้ Yolopark ข้างบนเปลี่ยนว่า Chapter วัน และตรงนี้จะเห็นได้ว่าเรามี Authentic Transformer by Hasbro แล้วก็จะมีโลโก้ Yolopark ที่เป็นแบรนด์แท้ๆนะครับ ส่วนข้างในที่พี่ต้นชอบมาก เรายังไม่ได้ unbox กันนะ แต่จะเปิดให้ดูแบบนี้ มันเป็นกล่องสไลด์แบบนี้ท่านผู้ชม แล้วเราจะเห็นตัว Megatron นะครับนะเห็น Megatron นี่เป็นด้านหน้านะ เดี๋ยวพี่ต้นจะหมุนให้ดูด้านหลังนะครับ โดยจะแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกด้านหลังเราจะเห็นเป็นนี่ นี่ครับ ตัว Megatron ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นแบบการ์ตูนเลยนะครับ น่าจะสวยมาก เดี๋ยวจะ unbox ให้ดูนะครับ ส่วนต่อมา กล่องจะเห็นว่าเป็นลายน้ำของ Megatron และด้านหลัง ด้านข้างนะครับ ด้านหลังเป็นโลโก้ Decepticon โอ้ อย่างนี้เนี่ยอยากดูกันแล้วใช่ไหมว่า Yolopark ผลิตเซตนี้ออกมาสวยขนาดไหน ที่สำคัญทุกคนอยากรู้ไหมว่าเซตนี้เขาเรียกคอลเลกชันอะไร มาดูพร้อมๆกันนะครับ คอลเลกชันนี้ชื่อว่า Megatron Chapter วัน by Yolopark เอ เอ็ม เค Pro ยี่สิบ Cent Die Cast เพราะฉะนั้นมันต้องมีส่วนผสมที่เป็นเหล็ก อย่ารอช้าครับ ไปรับชมกันเลย ไป unbox กัน yeah บอกเลยว่าแกะกล่องออกมามันสวยมาก ในกล่องนะครับจะเป็น สอง ชั้นแบบสอง layer แบบนี้นี่ท่านผู้ฟังครับ โอ้โห และที่สำคัญก็จะมีแบบให้แบบนี้นะครับ คือพี่ต้นนะเคยเห็นที่แบบต่างประเทศเขารีวิวแล้วพี่ต้นอยากได้มากนะครับท่านผู้ฟังครับ คือด้วยความที่ว่ามันเป็นชุด เอ เอ็ม เค Pro Pro มันหมายความว่ามันเหนือชั้นกว่ามันดีกว่านะครับ แล้วก็ซีรีส์ ยี่สิบ เซนนะครับ คือ ยี่สิบ เซน model kit นะครับ เป็นงานประกอบนะน่เป็นแบบประมาณนี้เลยนะครับ และด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบทั้งหมดนะครับ ซึ่งเอาจริงๆพี่ต้นว่าไม่ยากนะนะครับ แล้วก็คือที่ตลกมากคือแล้วก็ที่ Amazing มากคือมันให้ชุดอาวุธมาครบ แล้วก็มีที่ต้องใส่ถ่านนะ ไม่แน่ใจว่าถ่านเขามีให้หรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะมีมาให้ใน collection เลย แล้วก็ที่สำคัญ มันแถม Action Stage นี่เดี๋ยวให้พี่เบ๋ซูม Action Stage และที่สำคัญถ้าจำไม่ผิด Action Stage มีโลโก้ Decepticon เดี๋ยวขอดูก่อนมีรูปไหม นี่จริงๆด้วย มีโลโก้ Decepticon งั้นแสดงว่าชุด Optimus Prime ก็ต้องมีโลโก้ของ Optimus Prime หรือ Autobot นะครับ เดี๋ยวนี้วางไว้นี่ก่อน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันแปะเทปมาหรือเปล่า ไม่น่าจะได้แปะนะ แกะเลยดีกว่า นี่ คืออันนี้ไม่ได้อวยเลยนะ เพราะว่าชอบมากนะครับ คือเล็งมานานแล้ว แล้วก็บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์เขาดีมากนะครับ กล่องจะให้มาสอง layer อยู่ในรังไข่ที่เขาเรียกว่า พี อี ที อี นะครับ นะ Polyethylene Triethylene แล้วก็จะมีหน้ามาทั้งหมด สาม อันนะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวพี่ต้นจะแกะเรียงอีกทีนึง แต่จะให้ดูว่ามัน layer ว่าแบบไหน ทั้งหมดท่อนนี้จะเป็นสำหรับตัว body ขาทั้งหมดนะครับ ที่พี่ต้นชอบคือเขาให้นี่มานะครับ เดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจหยิบได้ไหมนี่ มันจะเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนกับโลโก้ Decepticon แล้วก็หน้าอกเหมือนแบบโดนทำร้ายมานะครับ สวยไหมนะครับ แล้วก็โลโก้คือเนียนมากนะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะ เห็นไหมแล้วข้างในคือสวยมาก ข้างในกับข้างนอกไม่เหมือนกันนะ เห็นไหม ข้างในเป็นแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวพี่ต้นให้เทียบให้ดูนะครับ ก่อนจะไปดูตรงจุดอื่น เนี่ย เนี่ยครับท่านผู้ฟังครับ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย แหลมมากนะครับ ถ้าเราถอดออกก็คือเปลี่ยนอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็เปลี่ยน เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหม เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว die-cast คืออันนี้ ฟังเสียงนะครับ อ้าว ไม่ได้ยิน เฮ้ นี่คือ die-cast die-cast คือเหล็กนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นเปลี่ยนให้ดูก่อนนะครับ เป็นแบบนี้ นี่ เนี่ยครับ มันจะออกมาแบบนี้ You got the power นะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกกล่องหนึ่งนะ อีกกล่องหนึ่งก็คือจะเป็นอันนี้ เดี๋ยวพี่ต้นสลับที่ก่อน อีกกล่องหนึ่งคือชอบตรงไหนรู้ป่ะ คือพี่ต้นน่ะซื้อ Decepticon ที่เป็น Megatron มาเยอะมาก แต่แม่งไม่เคยมีอาวุธครบ มันเหมือนต้องซื้อเยอะแยะไปหมดซื้อหลายตัวมาก แต่อันนี้ให้มาครบเซต ท่านผู้ฟังครับ เดี๋ยวขอดึงก่อนนะ กลัวหัก ถ้าหักนี่คือร้องอ่ะ นี่ นี่ Energon Sword กับ Energon แบบ Axe นี่เป็นแบบนี้เลย ให้ดูเป็นชิ้นๆ ได้ดูบนฝ่ามือ Oh my god So terrible and so exciting มากแบบเนี่ยตื่นเต้นมาก ที่ตื่นเต้นไม่เท่าไหร่ดูนะครับ ดูนะครับ ให้พี่เบสซูมนะครับ You got the power แม่งงอได้ แม่งงอได้ สวยมากนะครับ แล้วก็มาดูดาบ ดาบคือสวยจริงนะครับ เป็นงานแบบเขาเรียกว่าเป็นงานฉีด จะเห็นได้ว่าดูนะครับ งานฉีดตัวนี้เดี๋ยวพี่ต้นจะอธิบายเป็นแบบวิศวกรรมอีกทีหนึ่งตอนจบคลิปนะ ลองไปดูกันได้นะครับผม แล้วก็ที่ชอบอีกอันนึงขออนุญาตอวยแบบจริงๆเลยคือฐาน อันนี้มันหยิบยากนิดนึง เดี๋ยวค่อยแกะอีกทีนึง ฐานจะเป็นแบบนี้ จะมีฐานแล้วก็มีตัว Action Stage มาให้นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Decepticon ที่ติดตรงหน้าฐาน คืออย่างนี้เลยสวยมากจริงนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปแกะแล้วมาเรียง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 แล้วประกอบกันดีกว่าครับ ไปครับผม โอ้แกะกล่องเรียงออกมาไม่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม สิ่งที่น่ากลัวมากๆ และจะต้องย้ำเตือนนะท่านผู้ฟังและกำลังชมคลิปอยู่เลย ไปเตรียมถ่านให้พร้อม พี่ต้นถึงขั้นกับหยุดคลิป แล้ววิ่งไปหาถ่านทั่วทั้งสิงคโปร์ในระยะทางหนึ่งกิโล เพราะมันต้องใช้ถ่านนะครับ ซึ่งถ่านที่ต้องใช้ก็คือเป็นนี่ครับ รุ่น ซี อาร์ เก้าสองเจ็ด ซี อาร์ เก้าสองเจ็ด สามโวลต์นะ ที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำเป็นชิ้นๆไปนะครับ ที่เมื่อกี้บอกพูดถึงถ่านนะ ถ่านที่เป็น ซี อาร์ เก้าสองเจ็ด จะใช้กับหัวนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้ วันนี้ต้องขอบอกเลยว่าไม่มีถ่าน เพราะว่าทั้งสิงคโปร์ไม่มีถ่าน ซี อาร์ เก้าสองเจ็ด ขายนะครับ เซ็งมากนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวสำคัญคือปืน จะเห็นว่ามันมีไฟตรงนี้นะครับ ปืนมันจะมีไฟตรงนี้นะครับ มันใช้ถ่านนะครับ นี่เดี๋ยวให้พี่เบสซูมตรงนี้ A มันจะใช้ถ่าน เอ จี หนึ่ง หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ สองก้อน เอ จี หนึ่ง หนึ่งจุดห้า โวลต์ สองก้อนนะ ย้ำนะ แล้วตรงนี้นะครับจะใช้สำหรับแตะตรงนี้เพื่อให้ไฟติด แล้วก็แตะที่หัวเพื่อให้ไฟติดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะได้เห็นไฟจากพี่ต้นแน่นอนนะครับ แต่เดี๋ยวจะรีวิวแบบประกอบให้ดูนะครับ โดยกล่องที่แกะออกมานะ บอกเลยว่ามันสวยจริงนะครับ ทุกส่วนที่พี่ต้นจะบอกส่วนไหนที่เป็นเหล็กนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น die cast กับพลาสติกนะครับ ผสมกันที่เป็นท่อนขา ส่วนตรงนี้จะเป็นพลาสติกแล้วจะมี die cast ข้างในนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น die cast แบบจริงๆเลยหนักนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ พวกนี้จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ โดยพลาสติกส่วนใหญ่พี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันสวย แล้วก็มันค่อนข้างดีเลยนะครับ งานคมงานอะไรทุกอย่างดีหมด เดี๋ยวเราจะไปสรุปตอนท้ายว่ามันสวยแบบไหน เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนไปรับชมการประกอบแบบ Megatron Assembly กันดีกว่า พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย yeah บอกแล้วว่ามันสวยใช่ไหม เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของ articulation กัน และจะไปบอกกับบทสรุปและการซื้อหาว่าจะซื้อได้ที่ไหน พร้อมกันแล้วไปกันเลย อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวขอถอดดาบออกก่อน คือจุดขยับคือดีมากนี่เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้เลยนะครับพูดถึงหัวหัวคือแบบหมุนได้นะครับสามร้อยหกสิบอย่างนี้เลยครับส่วนหัวนะครับสิ่งสำคัญเลยเขาจะให้หัวตรงนี้แถมมาอีกสองหัวนะครับอีกสองหัวเมื่อกี้ที่เราเห็นในกล่องแล้วก็เวลาเราใช้งานเนี่ยเขาจะต้องให้เราแตะแม่เหล็กนะครับซึ่งแม่เหล็กเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังตรงนี้ด้านตูดเอามาแตะที่หัวแล้วเอามาแตะที่ปืนมันจะสามารถเปิดไฟตรงนี้ได้นะครับเนี่ยครับตรงนี้จะเป็นที่เปิดไฟนะครับโอเคไหมคราวนี้จุดขยับที่หัวหมุนได้สามร้อยหกสิบแล้วเรามาดูตรงช่วงตัวนะครับหรือเราเขาเรียกว่า body ใต้ช่วง chest หรือช่วงอกตรงนี้นะครับตรงนี้จะเอียงได้นะครับคล้ายๆงาน Marvel Legends เลยแต่อันนี้นะครับเป็นงานประกอบแบบกันพลาปาโมนะครับคือเป็นพวกงาน model kit นะครับผมคราวนี้ตัวช่วงเอวนะครับนี่ตรงนี้หมุนได้ ว้าวนะครับ แต่มันจะมีเสียงนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นหนึ่งครับพลาสติกนะครับพลาสติกหนากับพลาสติกที่บางเวลาที่มันเกิดความเครียดมันจะมีเสียงเอียดๆนะครับคราวนี้ส่วนต่อมาจุดขยับที่ขานะครับขาเนี่ยเป็น double joint นี่ครับ double joint คือข้อต่อที่หนึ่งนะครับข้อต่อที่สองและข้อต่อที่สามจะเป็น U shape นะครับส่วนนั้นต่อมาครับผมมาดูขาช่วงนี้นะครับช่วงที่เป็นหน้าแข้งนะครับตรงนี้จะหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบจัดท่าได้สวยเลยนะครับแล้วก็พี่ต้นชอบอย่างหนึ่งเลยนะมันเป็นงานประกอบจริงแต่จุดตรงนี้มันยกขึ้นมาเพื่อให้เรากางขาได้ เนี่ยนะแบบชอ Kamen Rider Kick อย่างนี้นะครับแล้วก็จุดที่พี่ต้นชอบอีกจุดหนึ่งให้ดูตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับขามันยกขึ้นมาเป็นปีกแบบนี้และที่สำคัญดูตรงนี้นะครับมันเอียงเห็นไหมซ้ายขวาได้เพราะฉะนั้นคล้ายๆกับงาน Hasbro Studio Series เลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอันนี้ต้องได้รับการพิสูจจาก Hasbro ไงข้อต่อเลยดีแต่มีคนหลายคนถามว่าแล้วมือมันชี้อย่างนี้ได้ไหมเหมือนในหนังแล้วข้อมือขยับยังไงมาดูครับ มือนะครับตรงจุดนี้ดีมากนี่ครับไม่ได้อวยนะหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบตอนนี้คือเก้าสิบนะถ้ากลางสองข้างคือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมไบเซปนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับขออนุญาตจับให้ดู นี่หมุนได้ ข้อต่อตรงนี้นะครับดูนะครับดูดีๆนะเป็น double joint หนึ่ง สอง สามจอยนะครับ ข้อมือหมุนได้สามร้อยหกสิบและที่สำคัญดูนะครับดูนะครับจะชี้แล้วนะ พร้อม เรา Decepticon นี่มือมันชี้ได้เรา Decepticon Go roll out Destroy the earth and not protect the human Megatron Transform นี่ เท่ไหมโคตรเท่นะครับเท่มากแล้วก็ตรงจุดตรงนี้นะครับถ้าเป็นอาวุธจะขยับข้อต่อได้หนึ่ง สอง สาม สี่ข้อต่อนะครับสี่ข้อต่อนะเจ๋งมากคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับถ้าพี่ต้นโพสท่าแบบที่ไม่วางใน stage มาดูกันนะครับ นี่เดี๋ยวให้พี่เบ๋ลองมาใกล้ๆนะครับแบบไม่โพสท่าน่าจะเห็นอยู่แบบไม่วางใน stage นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้เลยนี่ Megatron นี่นะครับ นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดตรงนี้ครับ นี่ครับ จุดนี้ครับฐานฐานมีข้อเสียนะครับฐานมีข้อเสียคือฐานจะคล้ายๆหุ่นพวกกันดั้มนะครับมันจะมีตรงนี้ที่เราต้องเว้นนะครับเพื่อเป็นจุดเห็นไหมครับจุดตรงนี้เวลาเขาต่อเนี่ยมันไม่สามารถขยับได้อิสระนะครับมันจะได้แค่ไปข้างหน้านิดหน่อยประมาณสักเจ็ดสิบห้าองศาข้างหลังเจ็ดสิบห้าองศานะครับส่วนข้างล่างก็เหมือนกันตรงนี้นะครับก็ขยับได้นิดหน่อยไม่ได้เยอะนะครับผมส่วนตรงนี้ได้เก้าสิบนะครับขึ้นลงรวมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่ที่พี่ต้นชอบคือตรงนี้ครับ มันสามารถจอยข้อต่อรวมกันกับ Optimus Prime เพื่อให้มันต่อสู้กันได้และพี่ต้นชอบตรงนี้ครับนี่เห็นไหมโลโก้ Decepticon ว้าวสวยไหม ถ้าสวยต้องไปซื้อแต่ถ้าอยากรู้ว่าซื้อที่ไหนต้องฟังตรงนี้ต่อและมาฟังสรุปกันกับสี่ category นะครับจาก thetonhero ในสไตล์วิศวกรรม Engineering อันดับแรกครับ Texture Detail by Design Engineering อันดับที่สองครับ นะครับ Ergonomic Engineering นะครับผมนี่เป็นการเคลื่อนไหวนะครับ Articulation อันดับที่สามครับ ฟังก์ชันและ Appearance การลงสีและอันดับที่สี่ครับสามารถซื้อหาได้ที่ไหนมาฟังกันเลยครับพูดถึง texture ครับท่านผู้ฟังครับ texture คือสวยนะครับที่พี่ต้นบอกว่ามันสวยเพราะอะไร นี่ดู texture ก็รู้แล้วนะครับถ้าตามหลักของ Design Engineering พวกนี้จะทำโมนยากมากเดี๋ยวพี่ต้นจะกลับด้านให้ดูนะครับและจะอธิบายแบบคร่าวๆนิดนึงเผื่อทุกๆคนจะได้สนใจในการเรียนวิศวกรรมเพิ่มขึ้น ให้ดูครับนี่ครับ texture และ detail เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟังเห็นไหมรูปแบบการดีไซน์แบบนี้มันจะค่อนข้างยากพอสมควรจะเห็นได้ว่ามันจะมีงานที่แบบต้อง ซี เอ็น ซี Wire Cutting นะครับพวกพวก อี ดี เอ็ม ต่างๆซึ่งตรงจุดนี้เวลาทำโมเนี่ยเวลามันฉีกจะยากมากนะครับงอและส่วนต่อมาที่พี่ต้นคิดว่าการเก็บ detail มันดีมากมาดูกันนะครับ ที่หน้าครับและหน้าอกเห็นไหมครับหน้ากับหน้าอกและช่วงตัวครับท่านผู้ฟังครับมันคือสวยมากนะครับให้ดูด้านข้างนิดนึงนี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวพี่ต้นจะทำโพสเป็นภาพนิ่งแล้วก็เป็นภาพประกอบให้ตอนท้ายนะเป็นจะเป็นแบบนี้เห็นไหมสวยมากและที่สำคัญพี่ต้นชอบอีกจุดหนึ่งของการเป็น texture detail ในการสร้างและออกแบบโมนคือตรงนี้ครับ ทำมาเหมือนในการ์ตูนมากขาดอย่างเดียวคือตรงนี้ควรเป็นสีแดงเพราะว่ามันสามารถแปลงร่างเป็นปืนได้นะครับและที่สำคัญเลยครับถ้าเราพูดถึง articulation by ergonomic engineering ทุกคนจะต้องถามว่าคุณต้นครับ ergonomic engineering คืออะไรมันคือหลักกายศาสตร์การเคลื่อนไหวนะครับซึ่งตรงนี้พี่ต้นบอกได้เลยว่าจุดขยับ มันขยับได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบ strike zone มากๆ ที่สำคัญเลยคือจุดขยับมันอิสระมากทั้ง double joint ข้อต่อที่ขามันสามารถยกปีกขาขึ้นมาได้ ข้อต่อที่แขนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ หัวหมุนได้ สามร้อยหกสิบ เอวสามารถขยับได้แบบเหมือนงาน action figure เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้นคิดว่าความหลวมน่าจะยากพอสมควรที่จะเกิดขึ้นกับตัวนี้ ตรงนี้พี่ต้นคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมาก ส่วนที่สำคัญเลยคือหัวข้อที่ สาม คือฟังก์ชัน Appearance เรารู้ดีกันอยู่แล้วนะครับว่าฟังก์ชัน Appearance มันดีขนาดไหน แค่สีเนี่ยในการลงตรงนี้ก็ถือว่ารายละเอียดดีแล้วนะ แต่ที่พี่ต้นบอกเลยว่าเขาเก็บ detail ดีมาก คือสีเก็บได้เหมือน ติดนิดเดียวจริงๆคือหน้าขาที่พี่ต้นบอกตรงนี้หน้าขาควรจะต้องเป็นสีแดงนะครับ เหมือนตัวเวอร์ชัน เอ็ม พี ที่เคยออกมาในส่วนของ Megatron ที่เป็น Masterpiece ของ Hasbro นะครับ ที่สามารถแปลงเป็นปืนได้ และสีที่ลงมานะ มันไม่ใช่เป็นการ paint แบบที่แบบพ่นๆนะ มันเป็น อี ดี เอ็ม Painting แบบ Screen Decoration ลงมาบนพื้น ซึ่งจะทำให้สีเนี่ยมันติดทน เพราะว่ามันต้องเข้าห้องอบนะครับ process คือต้องมี top coat พ่น อี ดี เอ็ม แล้วก็ไป top coat อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ถ้าถามว่า เราเนี่ยอยากได้ไหมสินค้าแบบนี้ที่พี่ต้นรีวิวแล้วมันสวยขนาดนี้พี่ต้นแนะนำนะ คือหาไม่ยาก ถ้าที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะมีร้านนะครับ อย่างเช่น Hotbot Store ลองสอบถามคุณวินได้นะครับ หรือร้านทั่วไปที่ขายใน Mega Plaza นะครับ พี่ต้นแนะนำนะครับ พี่ต้นแนะนำก็จะมี สอง เจ้าคือ Hotbot Store แล้วก็คุณวินนะครับ ที่แนะนำบ่อยๆ หรือจะไปที่ Mega Plaza ก็จะมีบางร้านที่ขาย ถ้าประเทศไทยพี่ต้นยังไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าประเทศสิงคโปร์ตอนนี้ มีขายที่ เก้าสิบสอง เหรียญนะครับ Megatron จะถูกหน่อยแต่ถ้าเป็นในส่วนของ Optimus Prime จะเป็น เก้าสิบแปด เป็นซีรีส์สองนะครับ ซึ่งจะเป็นอีกราคาหนึ่ง แต่ที่สำคัญเลยครับ ถ้าใครสนใจและรู้สึกว่าชอบ cap screen หน้าจอตรงที่เป็นรูปโพสที่พี่ต้นจะลงเนี่ย ภาพสวยๆเนี่ยลองไป search หาได้หรือลงไปส่งส่งตามลิงก์ต่างๆนะ พี่ต้นแชร์ลิงก์ไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ yolopark dot com นะครับ Facebook Yolopark Official หรือจะลองไปหาได้ที่ ไลน์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งในส่วนของ Shopee Lazada AliExpress ลองไปหาซื้อกันได้ครับ ราคาดี ลองเอารูปพี่ต้นไปแล้วบอกว่าอยากได้แบบคุณโทนี่จังเลย เพื่อจะได้ส่วนลดนะครับผมสำหรับวันนี้เมกะตอนจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน และที่สำคัญอย่าลืมติดตาม Optimus Prime กันด้วยนะ บอกเลยว่าพี่ต้นรอตัวนี้มานาน และที่สำคัญอยากรีวิวตัวนี้มากๆ ใครรักกันชอบกันต้องเข้ามากดบวกหนึ่งที่สำคัญนะครับผม อย่าลืมเสียงปรบมือคือกำลังใจพวงมาลัยคือค่ารถกลับบ้าน wording นี้กลับมาแล้ว I love you ครับ บ๊ายบาย